สาคูเปียกน่ากินจังสวัสดีค่ะปีฟังค่ะ วันนี้หนูจะมาทำสาคูเปียกค่ะ นี่ใบเตย
สาคูใบเตยค่ะ
สาคูใบเตย
อ่ะ set them down.
แล้วก็มี
Anything else? กะทิ
กะทิ
แล้วก็มีอะไรคะ
เสา
เกลือ
เกลือ
อะไรคะ ชู sugar น้ำ
น้ำ
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลทราย
มีข้าวโพด
มีข้าวโพด corn อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีกคะ <laughs> อีกยำมี
ยำเอ็มยำ
แล้วก็มีใบเตยใช่ไหมคะ
ไอเตยเปียก
อืม
อืม
แพนอะไรคะ
แพนด้า
Where is pandan? And not use for make สาคูเปียก
อร่อยมาก ยำยำ
เราไปเริ่มทำกันเลยไหมคะ
เริ่มทำกันเลยค่ะ
ตอนแรกนะคะเราก็จะใส่เม็ดสาคูนะคะ ลงไปแล้วไปจิบถ้วยเทลงไปเลยค่ะเอาสาคูเปียกลงไปเลยค่ะ โอเค take bowl and set them down โอเค แล้วน้องปริญก็
รู้แต่ว่า
stir นะคะ
เองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ Be careful, it's hot. โอเค Here you are. เมื่อเราใส่สาคูลงไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้พอเม็ดสาคูใสนะคะ แต่ข้างในก็ยังเป็นไตอยู่ สาคูก็เริ่มเหนียวตัวแล้วนะคะ ต้องคอยคนเขาไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก้นจะไหม้นะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ก็นำข้าวโพดนะคะใส่ลงไปนะคะ ข้าวโพดเราก็จะต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาใส่นะคะ ตัวสาคูเปียกก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกะทิกันเลยนะคะ ค่ะพอเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ให้เดือด แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ สาคูเปียกเสร็จแล้วค่ะ
สาคูเปียกเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันเลยนะคะ มาตักใส่ถ้วยเลยไหมคะน้องวิน
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ คุณแม่จะเป็นคนตักให้นะคะ
ทำไมหนู
ว้าว
ค่ะ สาคูเปียกน่ากินจัง น่ากินหนูขอกินได้ไหมคะ
ได้สิคะลูก
ได้ค่ะ สาคูเปียกน่ากินนะ ว่าสาคูเปียกอยากกิน น้ำลายไหล น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลยเหรอคะ
ซาลีว่าฟอ
อะไรนะคะ น้ำลายไหลเลยเหรอคะ
ชาลีว่าฟอ
อ๋อชิลลี่ฟอฟอใส่กะทิลงไปแล้วเห็นไหมคะ น่าทานขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
น่าทานขึ้นมาเยอะ
ไหนลองตักขึ้นมาให้ทุกคนดูหน่อยสิคะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ ลองไปลองทานสิคะลูก รสชาติเป็นยังไง
ร้อนอ่ะ
It's hot. เป็นไงบ้างคะ
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตาม ในช่อง Prin Family ด้วยนะคะ บายค่ะ